โอเคครับ วันนี้ตัวผมก็จะมาสอนแต่งอะไหล่ ในห้องคนขับครับผม คือแต่งอะไรก็คือพวกม่านพวก ตุ๊กตาหรือพวก ลูกเต๋าหรือพวกหมวกที่ว่าตั้งไว้บนคอนโทรลนะผม คือว่ามันจะมีหมวกมีกระเป๋ามีโทรศัพท์ มันมีแว่นครับ เดี๋ยวตัวผมเข้าไปให้ดูนะผมสำหรับคนที่บางคนเขาไม่รู้นะว่าภายในแต่งได้ครับ แต่คนที่รู้ก็ ไม่เป็นไรครับผม ก็นี่นะผมก็คือเข้าก็เข้าอันเดิมนะผม อันเดิมที่ว่าเข้าไปแต่งพวก ภายนอกนะครับผม ก็คือเข้า ครั้งแรกนะคืออันแรกก็คือต้องเข้าอันเดิมครับผม ก็คือเข้าอันนี้ครับผม ที่ว่ามันเขียนว่าลด 50% นะครับผม แล้วก็กดไป จากนั้นเราก็เข้าไปที่เบาะครับผม เข้าไปที่รูปเบาะเนี่ยคือรูปเบาะนี่มันจะเป็น คือมันจะเป็น ภายในห้องคนขับนะผมนี่ เห็นไหมครับรูปเบาะที่อยู่ข้างเพลงนะผมก็คือ อยู่ประมาณอันที่ เดี๋ยวแป๊บนะผม น่าจะอันที่7ครับผมที่ว่านับจากนี่นะผม นี่1 2 3 4 5 6แล้วก็7ครับผม คือเข้าไปที่รูปเบาะนี่นะผม นี่ เข้าไปที่รูปเบาะครับผมสำหรับคนที่ยังเข้าไม่เป็นนะครับคือที่ว่าผมมาบอกนี่สำหรับคนที่ว่าเพิ่งเล่นหรือคนที่ยังไม่รู้ครับผมว่าภายใน แต่งได้ครับ คือ มันจะแต่งได้ เฉพาะห้องคนขับนะผม ส่วน ห้องโดยสารนี่มันแต่งไม่ได้คือถ้าจะแต่งก็คือต้องไปสั่งทำภายในครับผม สั่งทำภายในก็ที่รับทำอยู่ก็มีช่างติช่างโอ๊ตครับก็ มีอยู่หลายช่างนะผม ส่วนใครมั่งตัวผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมแต่ที่ว่าผมคุยอยู่ผมก็คุยกับช่างโอ๊ตกับช่างติครับผม ก็นี่นะผมส่วนล้อกับภายใน เสียงเครื่องอะไรก็คือของผมก็เอาของช่างโอ๊ตหมดครับผม นี่นะก็คือวิธีเข้าก็เข้าไปที่อันเดิมครับผมอันที่ตัวผมบอกเมื่อกี้นะเข้าไปที่รูปเบาะครับผม กดเข้าไป แล้วครับมันจะมีจุด3จุดครับที่ว่าเราต้องเข้าไปกดครับผม นี่ครับผม คือ มันจะแต่งได้ทั้งหมด 3 อย่างครับผม มันจะมีม่าน มีของที่ห้อยครับผม ของที่ห้อยก็คือเป็นพวก เดี๋ยวลองดูได้ครับผมว่ามันมีอะไรบ้างครับผม ส่วนภายในนี้นะครับ ส่วนภายในรถนี่ ตัวผมไอ้สั่งทำนอกนะผม ตัวผมสั่งทำกับช่างโอ๊ตมาครับผม คือพวกนี้นะพวก control พวกเนี่ยครับคือที่ว่าเป็นตัวสีชมพูนะครับ ผมมันไปสั่งทำช่างโอ๊ตมา น่าจะ150มั้งที่ว่าผมทำมาผมมันทำมานานนะครับ นี่ครับพวกตัวพวงมาลัยนะครับที่ว่าเป็นโลโก้สแกนเนียนี่ ผมก็สั่งทำช่างโอ๊ตมา บางคนก็เครื่องนิสสันเครื่องอีซูซุก็ให้ไปคุยกับช่างได้ครับ ว่าขอเป็นโลโก้อีซูซุขอเป็นนิสสันขอเป็นโลโก้ฮีโน่อะไรก็เข้าไปคุยกับช่างได้ครับ เรื่องพวกรายละเอียดในการสั่งทำนะผม เดี๋ยวบางคนนึกว่าเข้ามาเปลี่ยนได้ครับพวกไอพวกนี้ครับไอพวก control พวกพวงมาลัยนี่ไอนี้คือตัวของผมสั่งทำนอกครับผม ผมมันต้องไปคือตัวผมมันต้องไปจ้างเขาทำครับผม ตัวเกมนี่มันจะเป็นพื้นรู้สึกว่าจะเป็นพื้นสีเทากับสีดำมั้งที่ว่าเป็นตัวคน control นะผม โอเคครับ เดี๋ยวตัวผมก็จะเริ่มบอกนะผมว่ามีอะไรมั่ง อันดับแรกนะผม ตรงนี้ก็คือว่ามันจะเป็นม่านครับผม นี่ครับ อันแรกเลยนะผม อันแรกเบิร์นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บผมน่าจะม่านนะผมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโทษครับโทษโทษอันแรกนี่ อันแรกสุดนี่ อันเบิร์นสุดครับ อันเบิร์นสุดนี่มันจะเป็นพวกของห้อยครับผม แล้วก็ OBD ภาพหรือ OBD โรงรถนี่ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ส่วนของแต่งนี่ของอะไรแต่งนะครับ บางคนอันที่สี่นี่ครับ อันที่สี่นี่บางคนนะ อันนี้นะผม ถ้าว่ามาเลือกอันที่สี่นี่ บางคนนี่ก็จะเป็นตัวตุ๊กตาครับ บางคนก็จะเป็นป้ายนี้นะผม นี่จะเป็นพอกดปั๊บมันจะเป็นรูปป้ายนะครับ เห็นไหมที่ว่าตัวของผมวงกลมไหมOBD บางคนจะเป็นตัวนี้นะผม มันแล้วแต่ OBB ของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน บางคนกดแล้วมันจะเป็นตุ๊กตาครับผม เห็นไหมครับ ตุ๊กตาน่าจะเป็นเสือไหม ผมว่าน่าจะเป็นเสือครับ หรือเป็นตัวอะไรตัวผมก็ไม่แน่ใจครับผม นี่ครับ ตัวที่ว่าเหลืองๆเนี่ยผม ก็นี่นะครับ อันบนสุดนะผม ก็คือว่าแล้วแต่เราเลือกครับผม ส่วนเรื่องราคาก็เท่ากันนะผม นี่ครับ เรื่องราคาครับผมก็คือมันจะเท่ากันว่าเราจะเลือกอันไหนก็ ราคาเท่ากัน เดี๋ยวตัวผมขออนุญาตแต่งให้ดูครับผม ไอ้นี้ก็คืออันบนสุดนะผม ถ้าเป็นอันที่สองนี่เดี๋ยวแป๊บนะผมแป๊บนะ ถ้าเป็นอันที่สองนี่เดี๋ยวตัวผมขออนุญาต mark ให้ครับผมเดี๋ยวพอว่าตัวผมบอกอันที่สองบางคนเขาไม่รู้อีกว่าอันไหนอันสองอันสามนี่ครับ อันที่สองเนี่ย ส่วนม่านนี่บางคนสีจะไม่เหมือนกันนะผม เพราะบางคนใช้ OBB จะใช้ไม่เหมือนกันเพราะบางคนก็เอาจากต่างชาติมาครับก็ใน YouTube ก็มีแจกครับผม ก็พิมพ์ไปว่า OBB 3.71 ก็มันจะมีเยอะครับ มันก็มีเยอะคลิปที่ว่าเขาแจกกันมีเสียงฮีโน่เสียงอีซู เสียงสแกนเนียก็คือเยอะครับเป็นพวกเสียงเครื่องเป็นพวก OBB ภาพ นี่นะครับเราก็มากดตรงกลางครับผม คือตัวผมบอกก่อนเดี๋ยวบางคนว่าทำไมของผมม่านสีนี้ ของเพื่อนสีอื่นนะครับมันก็แล้วแต่ OBB นะผม นี่ครับอันแรกนี่ผมว่าน่าจะเหมือนกันก็คือน่าจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยครับม่านนี่ครับ เดี๋ยวโทษกับโทษกดผิดกับนี่ม่านนี่ครับ ม่านก็คือเป็นม่านก็คือเป็นม่านที่ว่าจะ บังแดดเรานะผม บางคนเขายังไม่รู้จักว่าม่านนี่ มันคืออะไรก็คือเป็นที่ บังแดดเรา ก็คือเป็นผ้าบ้านเป็นผ้าบ้าน ก็เหมือนกับผ้าม่านที่บ้านเราครับผมผ้าบ้านหน้าต่างครับผมมันก็เหมือนกัน นี่ครับอันที่หนึ่งครับอันที่สองนี่ บางคนนี่ OBB บางอันนะผม OBB บางอันนี่ตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินครับ ส่วนที่ว่าเป็นตัวคล้ายๆกับเป็นคล้ายๆที่ห้อยเนี่ยครับที่ห้อยนี่ บางคนก็เป็นสีเหลืองนะผม มันก็แล้วแต่ OBB ครับผม ที่ว่าห้อยก็คือเป็นตัวห้อยเนี่ยผมบางคนก็เป็นสีเหลืองครับ มันแล้วแต่ OBB นะที่ว่าผมพูดอยู่ เดี๋ยวบางคนว่าทำไมของเขาสีนู้นทำไมของผมสีนี้ มันก็แล้วแต่ OBB ครับผม นี่ครับตัวผมก็ลองให้ดูครับผมนี่ครับเห็นไหม บางคนก็ ม่านอันที่สามนี่ก็คือตอนที่เราเลือกนะผม วิธีเลือกให้เรามาแตะตรงนี้นะผมนี่ให้เรามาแตะเลือกกัน1 2 3 4นะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ย บางคนจะเป็นสีคล้ายๆกับแดงหรือว่าเป็นสีคล้ายๆเลือดหมูครับก็คือว่าจะเป็นแดง แดงเข้มครับม่านนี้นะม่านอันที่สามนี่ครับ บาง OBB นะผมบาง OBB คือถ้าว่าตัวผมบอกบางคนนี่คือมันก็ ไม่ใช่ครับผมมันคือ OBB ภาพนะผม ยกเว้นว่าใช้ตัว OBB เดียวกันเหมือนกับ5คน5เครื่องโทรศัพท์5เครื่องใช้ OBB เดียวกันก็คือ ม่านจะอันเดียวกันหมดเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมมันก็มาบอกรายละเอียดครับส่วนม่านอันที่4เนี่ยครับบางคนนะ บางคนหรือบาง OBB เนี่ยครับ ม่านตรงนี้นี่บางคนจะเป็นสีแดงนะผมนี่ ชายล่างนะผมชายล่างบางคนก็แดงนะผม บางตัวบาง OBB ครับผมมันจะเป็นสีแดงครับ แต่ของผมนี่มันจะเป็นสีชมพูครับ มันจะเป็นคือมันจะเป็นสีเทาสีชมพู โอเคครับอันนี้ม่านก็คือจบแล้วนะม่านเดี๋ยวตัวของผมก็ไปที่ อีกที่นะครับ อันล่างสุดเลยครับผมมันจะมีเบิร์นสุดตรงกลางแล้วก็ล่างครับผม นี่ครับ ล่างนะล่างก็คือให้ดูที่ว่าผมวงไว้นะครับ คืออันล่าง แล้วก็มาแตะเหมือนเดิมครับ แตะเหมือนเดิมแล้วก็วิธีเลือกนะผม เราก็มาแตะในช่องนี้ครับผมนี่ช่องที่ว่ามันเป็นรูปอย่างนี้ผม วิธีแตะนะผม นี่ครับเราก็มาแตะตรงช่องก็คือเนี่ยที่ว่าเป็นรูปตัวจับอย่างนี้ผมนี่ ให้เรามาแตะในช่องนี้นะมันก็เหมือนกันทั้งม่านทั้งของง่อยทั้งตุ๊กตาเนี่ยมันก็เหมือนกันหรือว่าจะไปแต่งอะไรอื่นมันก็ให้เลือกช่องนี้เหมือนกันครับ มันจะเลือกได้หนึ่งอย่างนะผม สมมุติว่ามันมีสี่อย่างนี่ เราจะเลือกได้แค่อันเดียวครับผม นี่ครับ อันแรกนี่ก็คือวิธีดูนะผม ก็คือมันจะตั้งอยู่ตรงนี้นะผม นี่ครับ มันจะตั้งอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ ตั้งอยู่ตรงที่บน control นะครับ หรือว่าบนจอ หรือว่าเป็นจอ GPS คือเป็นจอนำทางเราอะ เพราะว่าตัวเราเข้าเกมนี่มันจะเป็นจอตรงนี้มันจะเป็นจอนำทางครับผม คือเป็นจอนำที่ว่าให้เราวิ่งไปตามทางสำหรับคนที่ว่าวิ่งในรถนะ เนี่ยครับ ก็คือเวลาเปลี่ยนให้เรามาดูตรงนี้ครับว่ามันจะขึ้นอะไรครับผม นี่ครับ อันแรกนี่เป็นโทรศัพท์ครับ อันที่สองเป็นแว่นครับ อันที่สามก็เป็นหมวกครับ อันที่สี่ก็เป็นเป๋า ผมว่าน่าจะเหมือนกันหมดเลยตัวนี้นะผม มันจะเหมือนกันทุก OBB ครับ ยกเว้นว่าตัวห้อยครับผม ตัวห้อยกับม่าน ถ้าเป็นตัวห้อยกับม่านนี่ผมว่าบาง OBB มันจะไม่เหมือนกัน บาง OBB คนละสี ม่านนั่นคือตัวม่านนี่มันจะเป็นตัวม่านนี่มันจะเป็นม่านเดียวกัน แต่ว่าคนละสีครับผม ม่านนี่ ม่านนี่ครับ มันจะเป็นลายเดียวกัน ทรงเดียวกัน แต่ว่าคนละสีนะผม คือสมมุติว่าอันนี้เป็นของผมเป็นสีชมพู ส่วนคนอื่นก็เป็นสีแดงครับ มันก็แล้วแต่สีนะผม มันแล้วแต่ OBB ครับ ส่วนของห้อยก็ผมว่าไอ้ลูกเต๋านี่น่าจะเหมือนกัน ส่วนที่ห้อยเขียวนี่ ส่วนต้นไม้นี่ผมว่าน่าจะเหมือนกันนะ แต่ว่าไอ้ลูกประคำนี่ก็ผมว่าน่าจะเหมือนกัน แต่ว่าที่ผิดกันนี่ผมว่าน่าจะเป็นอันที่สี่ครับ นี่ อันนี้นะผมว่าน่าจะผิดกัน บางคนพอกดปั๊บ มันจะขึ้นเป็นรูปป้ายนี่ครับห้อยอยู่ เดี๋ยว คือบางคนกดแล้วมันจะขึ้นเป็นรูปป้ายนี้ห้อยอยู่ครับ นี่ครับ ป้ายนี้ห้อยอยู่ ป้ายเนี่ยจะห้อยอยู่ คือห้อยยังไงมันก็ห้อยเหมือนกับรูปประคำเนี่ยครับ นี่ มันจะห้อยอยู่แบบพันนี้ครับผม ก็คือว่ามันจะเป็นเชือกแล้วก็มันจะห้อยออกมา คือมันจะเป็น แต่ถ้าคนไหนที่ใช้ OBB เดียวหรือว่าเหมือนกับผมนี่ก็มันจะเป็นหมีครับ ตัวครับ มันจะเป็น ก็คือว่ามันจะเป็นตุ๊กตาครับ นี่ครับผม คือภายในนี่ ภายในห้องโดยสารมันจะแต่งได้สามอย่างครับผม แต่ตัวเมื่อกี้ตัวของผมบอกแล้วนะผม พวก control พวกภาย ภายในหรือว่าพวก พวงมาลัยนี่ตัวเราต้องสั่งทำครับผม คือภายในล้ออะไรนี่คือเขาจะห้ามแจกกันครับผม คือ จะสั่งทำได้หรือว่าถ้าจะยังไงก็คือทักไปคุยกับช่างเอาว่าจะไปซื้อต่อเพื่อนได้ไหมหรือว่ายังไงก็ให้เข้าไปคุยกับช่างก่อนครับ เพราะช่างส่วนมากแล้วเขาจะคุยกับช่างเอา ว่าของผมขออนุญาตซื้อต่อคนนี้ได้ไหมยังไงก็ ให้เข้าไปคุยกันหรือว่า บางคนก็หุ้นกันยังไงก็ให้เข้าไปคุยกับช่างเอาครับผมเรื่องรายละเอียดอะเหมือนสมมุติว่า150ก็หารกันคนละ50หรือว่ายังไงก็ให้เข้าไปคุยกับช่างเอา ว่าสมมุตินะว่า3คนนี่ช่างบอกก็ได้แต่ว่าช่างขอ200ไปเนี้ยก็คือให้ไปคุยกับช่างเอาพวกนี้นะ พวกภายในพวกหลังคาพวกเบาะนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ตัวผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะเพราะว่าผมมันแค่มาสอนเรื่องการแต่งม่านการแต่ง ที่ห้อยแล้วก็การแต่ง ของแต่งเนี่ยผมนี่ มันจะมีหมวกมีโทรศัพท์ มีกระเป๋าครับมันก็ แล้วแต่เราจะแต่งเอา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะผม